ภัตตาคารเล่งหงสุขุมวิท 62 ต้นตำรับอาหารแต้จิ๋วสูตรโบราณ ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพร เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ มีจำหน่ายที่บิ๊กซีและซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทย
カウンター奥の席に陣取り、意中の彼を待つわ。アルコールは強めでお願いして狂った眼差しを向けてて、細胞は午前1時8分、焼酎には山頂の単価優柔不断な彼をマンションよ。あそこのさらに君最高、よそ見を愛と今日で切り裂いて、3秒後には堕落して焦燥、少し気取って狂っちゃってるだろう。世知辛い幻は語る。記憶を消して、記憶が消して。
今宵も素敵な夜を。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 
ต้องบอกเลยว่าผลงานของพี่บุ้งเนี่ยสุดยอดจริงๆเลยนะ
สุดยอดมากๆครับอยากจะบอกว่าตอนแรกที่ paint แล้วก็สวยแล้วนะครับพอไปอยู่บนรถนะครับมันยิ่งสวยเลยขนาดนี้เท่จริงๆครับ
ใช่ ต้องบอกได้ว่าคือรูปเนี่ยองค์ประกอบทุกอย่างครบหมดเลยแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบ
ใช่ครับ
freehand อีกอ่ะประทับใจตรงนี้แหละ
มันเจ๋งตรงนี้ครับผมเลยไม่อยากจะเชื่อว่าคนแบบนี้
ใช่
ใช่ครับผมน่าจะเป็นคนแบบอื่นใช่ไหม
จะทำ <laughs>
ผมน่าจะไปทำอาชีพอื่นใช่ไหมครับ
หมายถึงว่าไม่น่าทำอะไรแบบสวยงามได้ขนาดนี้
อ๋อ
แล้วเห็นท่าอะไรของพี่เขานี่โอ้ professional เลยนะ
โอ้โห สะบัดได้อย่างสวยงามครับ
ต้องบอกเลยว่าตรงคอนเซปต์กับ Mashowman มากๆครับผม
ใช่ครับ Mashowman จริงครับถึงเวลาแล้วครับที่เราต้องขายของของเราครับ
ครับผม
ใครที่สนใจครับตอนนี้เขาดูเขาเริ่มสนใจแล้วอยากจะเอาจักรยานอยากจะเอาอะไรมา paint แล้วหนูๆน้องๆเยอะแยะ
ครับ ครับ
มีช่องทางไหนที่คุณลูกค้าอยากจะติดต่อพี่ได้บ้างครับ
ถ้าเป็นทางรถนะครับวิ่งเข้าซอยมา
ครับ
<laughs> ไม่ใช่หมายถึงว่า Facebook เบอร์โทรอะไรอย่างนี้
อ๋อ
ติดต่
ติดต่อยังไงครับ
อ
เป็นเบอร์โทรนะฮะ
เบอร์โทรครับ
ครับผม
088
ครับ
099 7756
ได้ครับผม
คนอะไรนึกจะเบอร์โทรศัพท์ตัวเองนะคุณผู้ชม
คือตอนแรกเนี่ยจริงๆแล้วก่อนเข้ามาเนี่ย
คือผมไม่เคยโทรเข้าตัวหาตัวเองไงนึกออกไหมผมก็เลยไม่รู้ไม่แน่ใจผมใช้เบอร์อะไรอยู่
โอเคนะครับโทรเราไปดูนะครับเดี๋ยวเราขึ้นให้ดูที
คือ ก่อนเข้าจริงๆแล้วเนี่ยคือถามพี่เขาแล้วว่า Facebook อะไรมีไหม
นะสนใจแล้วโทรมาถามว่าผมใช้
เพราะว่า
Facebook หรือเปล่า
เออ
ลอง
นะครับมีเดี๋ยว
นะครับ
ดีกว่า
เราขึ้นให้ดูนี่ด้านล่างนี้
โอเคเดี๋ยวเราขึ้นติดต่อหาพี่เขาเลย
นะครับ
ไหน
ไม่จัดซี่มันวงการมายาพี่อย่าไปรู้มาก
อ๋อ โอเควันนี้พวกเราสองคนก็ต้องขอขอบคุณพี่บุ้งมากๆเลยนะครับผม
ครับผมครับ
ขอบคุณครับนี่ครับ
ขอบคุณมากครับ
ผมครับผมขอบคุณมากครับ
พี่บุ้ง Halloween King ครับผม
สุดยอดครับ เป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับที่เราสองคนเนี่ยจะหาคลิปเด็ดๆโดนๆมาโชว์ทุกความสามารถครับ
ครับขอให้คุณมั่นใจครับว่าคุณคือตัวจริงนะครับคลิปของคุณอาจจะได้มาโชว์ในรายการของเรานะครับ
พูดกันมาขนาดนี้แล้วครับเดี๋ยวเรารีบไปชมกับคลิป
มา
มาโชว์
If you party on the weekends every day, you're gonna get partied out. Let's party.
คลิปมาโชว์สัปดาห์นี้ครับมากับรถแทรกเตอร์ตักดินนั่นเองครับที่ไม่ธรรมดาเลยเจ้าของนี่ต้องบอกว่าไอเดียเขานี่พุ่งกระฉูดเจ๋งมากๆเลยครับใช้รถแทรกเตอร์แทนเจ็ตสกีหรือว่าสกูตเตอร์ลาก wakeboard นั่นเองต้องบอกได้ว่าสนุกสนานกันมากๆเลยครับ
Yes, we are.
Okay.
Whoa. Whoa. I think I'm partied out. Whoa. Whoa. I think I'm partied out, guys.
โอ้โหคุณนิกสุดยอดจริงครับคลิปของคุณครับ
ใช่สุดๆเลยนะเฮงๆโอ้โห
คุณไปหามาที่ไหนเนี่ยไม่มีใครทำได้แบบนี้อีกแล้ว
ต้องบอกเลยว่าท่านผู้ชมของเราเนี่ยส่งมาทาง Facebook นั่นเองนะ
อ๋อเยอะแยะมากมายเอ้ยแล้วเขาอยากรู้การติดต่อสื่อสารยังไงครับ
ใช่ ท่านผู้ชมสามารถส่งคลิปความสามารถมาได้ที่ Facebook ของเรานะครับผมที่ www.facebook.com/mashowmanthailand ครับ
ย้ำสักนิดนะครับ Mashowman ไทยแลนด์นะครับ
ต้องบอกเลยว่าคลิปที่ท่านส่งมานะครับอาจจะมาฉายในรายการของเราก็ได้
ได้ครับคุณอาจจะได้มาโชว์ในรายการของเรานะครับ
ใช่
ถึงเวลาสมควรแล้วครับเวลาหมดเวลาครับ
ครับผมแล้วจะกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าในรายการ
มา
Mashowman สำหรับวันนี้สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
I'm gonna say what you want me to say.
I'm gonna do what you want me to do. Ain't gonna talk about the bad times, baby. I hear your music and it makes me feel good.